สวัสดีครับมาพบกับช่องช่างเกรซปืนหนังสติ๊กส่งลูกผ่านในลำกล้องนะครับ วันนี้มาจัดรีวิวส่งงานนะครับ ผมรีวิวส่งงานให้นะครับ ก็เป็นปืนพร้อมใช้นะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์จัดแถมครบเลยนะครับ มีลูกกระสุนหนึ่งร้อยลูก เป็นลูกห้าทับสิบหกนะครับ แล้วก็ชุดยางนะครับ ชุดยางหนึ่งชุดนะครับสำรองนะครับเอาไว้เพื่อสำรอง ผูกไปให้ หนึ่งชุดนะครับ เป็นยางส้มนะครับ ยางส้มตัวนี้จะเป็นยางที่เหนียวนะครับ ผมลอง ลองรีวิวการใช้งานแล้วการยิงแล้วนะครับผม เหนียวมากแรงมาก สามารถผูกล่นระยะไปได้อีกนะครับล่นระยะให้สั้นได้อีก ตอนนี้ผมจะผูกไปให้กลางๆนะครับ เผื่อยางไว้ให้นะครับ ถ้าอยากแรงกว่าเดิมก็ แก้หนังยางออกแล้วก็ ล่นระยะไปนะครับ ก็จะแรงยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับความแม่นปรับศูนย์ให้แล้วนะครับ ความแม่น อยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบ เมตรประมาณนี้นะครับ อยากยิงยิงไกลก็เพิ่มยางนะครับ เพิ่มยาง ความแรงอยู่ที่ยางนะครับ ถ้ายางแข็งก็ยิงได้ไกลนะครับ แต่ตอนนี้ก็ลูกก็ปลิวไปเป็นร้อยเมตรแหละครับ แต่ระยะหวังผลก็ใกล้หน่อยนะครับ อยู่ที่สายตาเรานะครับ กะระยะเอานะครับ ก็เป็นงานตัวเดิมนะครับผม ตัวเดิมตัวใหม่เลยนะครับ ตัวขายดีตัวท็อปนะครับ ส่งลูกผ่านลำกล้อง ทรงกำคอปืนแก๊ปนะครับ ปืนหนังสติ๊กนะครับ รุ่นใหม่ที่เหนือกว่านะครับผม ก็งานพันท้ายเป็นงานพันท้ายของไม้สักทองนะครับ ไม้สักทองแก่นล้วนนะครับ ก็มีตาด้วยนะครับ มีตา มี ตำหนิที่สวยๆนะครับ มีตานะครับ ช่วงชักก็ห้าสิบห้านะครับ เหมือนเดิมนะครับ ตัวส่งลูกมีแม่เหล็กดูดลูกนะครับ ไม่ตกนะครับ เจาะรูหยอดด้านบนนะครับ เราจะกึงให้อย่างดีนะครับ ตรงรูที่หยอดนะครับ ไม่ต้องกลัวลูกจะติดขัดนะครับผม หยอดปุ๊บก็ไหลปุ๊บเลยนะครับ เวลายิงไม่มีติดนะครับ เพราะว่าเรากึงข้างนอกข้างในด้วยนะครับผม ให้อย่างดี หูนะครับ เชื่อมติดรางแบบนี้นะครับ เป็นทรงเจดีย์อย่างนี้เลยนะครับ เพื่อให้ดูสวยงามด้วยนะครับ สามารถผูกยางได้เยอะนะครับ ใช้ยางยิงปลา ยางปืนหนังสติ๊กแบบแบนก็ได้นะครับ หรือจะเป็นยางหนังสติ๊กแบบกลมเล็กๆหกมิลเหมือนที่ผมให้ไปอย่างนี้ได้นะครับ หาซื้อได้ง่ายตามท้องตลาดหรือสั่งจาก จากช่างเกรซได้นะครับผม ถ้าไม่มีนะครับ ทิ้งปลายไว้สี่สิบนะครับ เหมือนกันเหมือนเดิมนะครับ ติดศูนย์หน้าให้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ เรียบเนียนนะครับ กล้องไม่ค่อยโฟกัสสักเท่าไหร่ นะครับ เป็นระบบยางสี่แรงดึงนะครับ ลำกล้องยาวลำกล้องหรือรางยาวหนึ่งเมตรนะครับ ยึดน็อตสองตัวนะครับด้านหลังด้านท้ายเนี่ยหนึ่งตัว แล้วก็มายึดใต้กระโจมมืออีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นงานเคลือบด้านนะครับพันท้ายเคลือบด้าน เคลือบด้านที่สวยนะครับ จะมีเคลือบด้านเคลือบเงานะครับมีหลายแบบนะครับ แล้วแต่ลูกค้าสั่งนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับอีกด้านหนึ่งจะเป็นแบบนี้นะครับ อีกฝั่งหนึ่ง เป็นงานเหมือนเหมือนกันเลยนะครับ ยาวรวมๆก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้าเซนนะครับเหมือนเดิมนะครับ คิวงานก็จัดส่งไปเรื่อยๆนะครับแต่ตอนนี้ปิด อยู่นะครับสำหรับใครที่อยากได้อยากสั่งอยากจองก็รอหลังปีใหม่นะครับจะเปิดรับ เพราะว่าต้องไล่คิวเก่าให้หมด สำหรับคิวเก่าที่รอนานหรือว่าเลยคิวนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับขอเลื่อนหน่อยนะครับ เลื่อนประมาณสัก ครึ่งเดือนหรือเดือนหนึ่งนะครับเพราะว่าคิวมันแน่นมากนะครับผมรับไว้เยอะนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้นะครับ บางท่านก็โทรมาบอกว่าสงสัยผมไม่ได้แล้ว ได้นะครับผมได้แต่ถ้าลูกค้ายังยังรับอยู่นะครับผมก็จะโทรไปถามก่อนส่งนะครับเหมือนเช่นเคยที่เคยบอกนะครับ ถามก่อนส่งถ้ายังรับอยู่ก็ได้เลยนะครับ งานกระบอกนี้ก็เป็นงานของเดือน ตั้งแต่ ตุลานะครับ ตุลาประมาณกลางเดือนนะ ก็เพิ่งจะได้จัดส่งเพราะว่าคิวนานนะครับคิวนาน จองกันไว้นาน คนที่สั่งจอง ต้องรอนะครับผม เดี๋ยวผมแจ้งอีกทีนะครับว่า จะเปิดรับ ผมก็จะบอกในคลิปนะครับจะลงคลิปบอก ช่วงหลังปีใหม่แหละมกรานั่นแหละครับมกรามกรานั่นแหละ ช่วงนี้ต้องไล่คิวเก่าให้หมดก่อนไม่ได้นะครับเดี๋ยวถ้าไม่หมดเดี๋ยวจะรอกันนานนะครับ ก็ทุกท่านบางท่านที่ เอฟ ซี ใหม่ๆเนาะที่เข้ามาใหม่ๆเข้ามาติดตามใหม่ๆอยากรู้เรื่องราวรายละเอียดเนาะ เรื่องการขึ้นยางหรือเรื่องการยิง ก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆได้นะครับ หรือทุกท่านที่อยากได้ชุดยิงหรืออยากได้แต่วันท้ายก็ ก็แยกขายนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ กระบอกนี้ราคานะครับเกือบลืมบอกนะครับ อยู่ที่ สองพันหกร้อย นะครับ ก็มีหลายราคา บางรุ่นก็อยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ สองพันแปดร้อย หรือ สองพันหกร้อย แบบนี้ สองพันหกร้อยห้าสิบ ก็มีนะครับ ก็อยู่ที่อุปกรณ์นะครับ ถ้าออปชันเยอะก็จะเพิ่มไปนะครับ เพิ่มราคาไป ห้า บาท นะครับ ก็คือ ห้าสิบ บาทนะครับ ห้าสิบ บาท ร้อยหนึ่งประมาณนี้นะครับ ก็หน้าฝนนะครับ ก็บางทีติดอะไรหลายๆอย่างนะครับ ก็อาจจะส่งได้ช้านิดนึงนะครับ ขออภัยไว้ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับลูกค้าที่มาอุดหนุนนะครับ ที่มากดติดตามนะครับ คอมเมนต์ให้กำลังใจนะครับผม ขอบคุณมากๆนะครับ คิวนานนะครับ พันท้ายก็มีหลายแบบนะครับ แต่รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดนะครับ รุ่นรุ่นส่งลูกในลำกล้องขายดีสุด แล้วก็ทรงกำคอปืนแก๊ปนี่ขายดีที่สุด ก็อาจจะเห็น แต่ทรงเดิมนะครับ ถ้าอยากเห็นทรง หลายๆแบบนะครับ ย้อนกลับไปดู คลิปวิดีโอเก่าๆของผม ก็จะมี สารพัด ปืนหนังติ๊กหลายรูปแบบมาก แล้วก็มีปืนยิงปลาหลายรูปแบบนะครับ ย้อนกลับไปดูได้นะครับ เป็นคลิปเก่าๆ ย้อนไปประมาณสัก ครึ่งปีหรือปีหนึ่งสองปีอย่างเงี้ย ก็จะมี หลายแบบนะครับ กลับไปดูเล่นเพลินๆได้นะครับ หรืออยากจะสั่งงานแบบเก่าๆ สนใจก็ แคปรูปมานะครับ หรือ โทรมาหากันหรือว่าทักเฟซมานะครับ เฟซอันเดิมนะครับ ไลน์นะครับ ทุกท่านที่ถามมาไลน์หาไม่เจอนะครับ ไลน์แน่นมากนะครับ ติดมาก ก็เลยอยากให้ โทรกันซะมากกว่านะครับ โทรกันก็จะได้เจอนะครับ แต่ต้องโทรบ่อยๆหน่อยนะครับ บางครั้งโทรบ่อยก็ ไม่ได้ยินครับ อยู่หน้างาน อยู่หน้างานในเครื่องดัง ตอนนี้ไม่ได้อยู่หน้างานก็เงียบเลยนะครับผม โอเคนะครับ ก็งานรวมๆก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับงานปืนหนังสติ๊กส่งลูกในลำกล้องหรือส่งลูกผ่านลำกล้องเนี่ยนะครับ ทำให้ดู กึ่ง ของแท้นะครับ แต่เป็นปืนหนังสติ๊กนะครับ ไม่ได้รุนแรงอะไรนะครับ ไม่ได้ผิดกฎหมายอะไรนะครับ เพราะว่าเราเป็นปืนหนังสติ๊กใช้แรงดีดแรงเหวี่ยงของยางนะครับ เราไม่ได้ใช้ แรงส่งเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะครับ ก็ใช้สะดวกนะครับ พกพาได้นะครับ แต่ก็แนะนำให้ห่อผ้านิดนึงนะครับ มันจะประเจิดประเจ้อนะครับ บางครั้งมันดูเหมือนของจริงนะครับ แต่มันเป็นของปลอมนะครับ มันไม่ใช่อาวุธปืนแล้วก็ไม่ใช่สิ่งเทียมอาวุธนะครับ มันเป็นหน้าไม้หนังสติ๊กนะครับ ประมาณนี้ ก็เรียกให้มันดูดีปืนหนังสติ๊กเนี่ยแต่ไม่ใช่ปืนนะครับ มันยิงไม่ทันเขานะครับ มันขึ้นลูกทีละนัด แล้วก็กว่าจะหยอดได้นะครับ ก็ไว้สำหรับหากินนะครับ หานกหาหนูอะไรประมาณนี้นะครับ หาปลานะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้เจอเจอกันนะครับผมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ สวัสดีครับ